เพื่อนๆในเน็ตเองมาเนี่ยอยู่กับ stick war นะครับผมนี่ครับ วินบอกให้ใช้ตัวดาบมันดีมากผมก็จะเลือกเป็นดาบนี้นะครับแต่ก็อาจจะอัพธนู20ตัวอัพดาบ20ตัวนะครับ อันนี้ผมเลือกเป็นดาบน้ำแข็งนะครับเพราะมันใช้ดาบกับธนู เนาะ เอาจริงๆแล้วมันดีจริงนะครับแต่บางดาบมันก็แบบมีนักธนูเยอะนะผมก็แบบ เอาสัก35แล้วกัน ก็เห็นว่าคนดูชอบนะครับผมก็เลยเอามาทำอีกเนาะ ขอได้นะครับว่าจะให้ผมเล่นแต่ตัวไหนเนาะแต่ไม่เอาแบบเล่นแต่ตัวพี่ที่ขุดไหนครับพี่ไม่เอานะครับแต่ถ้าเกิดคุณขอแบบลูกขอแบบตัวธนูเนาะ ขอแบบตัวธนูผมก็จะซื้อที่ขุดมานะครับ ไม่ได้กวนนะครับแต่ว่าผมจะทำแบบนั้นเพราะไม่งั้นถ้าเกิดผมไม่ทำแบบนั้นแล้วก็ ผมจะตามแบบเขา บุกเลย เขาบอกให้ใช้ตัวดาบ แต่ผมไปคนเดียวไอ้บู ทีมไม่โซโล่ใช่ใช่โอ้เวละ โซโล่ใช่ใช่ ว้า ลืมไปเลือกด่านน้ำแข็งฟิง มันเดินช้าด้วย โอ้ อัพดับอันนี้ผมเดินไปกดไปนะครับ ก็คือยินดีต้อนรับกับผู้ติดตามคนใหม่นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ ผู้ติดตามที่เพิ่งติดตามผม ก็กดติดตามไม่ถึง 1,000 ซับเนาะที่จริงมันก็ยังไม่ใกล้ 1,000 หรอกแต่ผมก็จะพูดนะครับเพราะว่ามันแบบขึ้นรัวๆเลยเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ถึง 2-3 เดือนผมว่าน่าจะถึง 1,000 ภายในเร็วๆ เขาบอก แมนเดอะฟอร์ด ผมจะหลบอยู่หลังป้อมแล้วก็ยิงถ้าเกิดผมยิงเองมันจะสโลว์ ยิงหมดสี่ คือผมยิงแล้ว damage แรงกว่า เนี่ย damage นี่คนด่าเพียบเลย อ๋อแจ๊บปิ้ว ปิ้ว ไอ้โดน ปิ้ว อาโนมีอามี ต่อยมัน แทงมันแล้วก็เอามันเอาเลยฆ่าตัวธนูแล้วก็ฆ่าตัว pickaxe แล้วก็ฆ่าตัวดาบ มันติด slow แต่เราก็ไม่สนใจเราพังป้อมมันจนยับเลย จังหวะนี้ป้อมมันใกล้แตก มันมีคนมาอีกแล้ว เราไปตีจนป้อมมาระเบิดกลายเป็นโกคันคนที่อยู่รอบนั้นก็ตาย จบ เพลงอะไรกัน เป็กคูชีว้าว ไป Go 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 Oops sorry Go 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 มีไฟน้อยอาซินีเมนิอานานานากิโยฟอย I can learn I can manage แต่นะซินตี ไม่ต้องคิดว่าเขาเป็นแฮกหรือว่าอะไรนะคือตัวนั้นอ่ะมันคือตัวด่านต้นไม้อ่ะมันถูกกว่าปกติด้วย ถูกกับปกติแล้วก็โดดไปกับปกติ อเมเกอาโฟร์ อาซิซิมาอาเนนาเนกีนาโฟอินามาเนมาเนอาเนมาเนเกนาโฟ ยา ฮัสเซนะอัดเซนะ แข่งปอมมันเลยปอมมันเลยจังวันนี้มันออกมาเป็นหมู่เลยแข่งปอมมันแข่งปอมมันตอนนี้ต้องนี้ก่อนเลยมัน damage โคตรแรง damage 60 damage 60ผม damage 108แต่มันแค่ ulti มันแค่ ulti เอ๊ะ ตัวธนูยิงซัด ตัวธนูยิงซัด ผมก็ตีไปเรื่อยผมก็ตีไปเรื่อยลูกสมุนออกมาแล้วออกมากระทืบใน ตีเลยโจมตีโจมตีสปาร์ตันแกสู้ฉันไม่ได้หรอก จ้า ตีจากข้างหลังแรงขึ้น ยศที่ขุดฉัน โย ทำอะไร เอาป้อมมันเลย เฮ้เสร็จจน โย ยืด โอ้ my god โอ้ my god ลูกสมุนมาช่วยหน่อย ลูกสมุนมาช่วยหน่อยมาแล้วครับมาแล้วครับแทงจากข้างหลัง อามาไม่ดีฟอดีฟอไหนจี บันดี เย้ แป๊ะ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  เราได้กล่องฟรี ได้อัพอันนี้ด้วย หลัง แต่เราไม่ได้เล่นคือจะขอตัวอะไรก็ได้นะครับแต่ก่อนแต่ basic ก็คือตัวที่ขุด ปิ้งปิ้งปิ๊งปิ๊ง ปิ้งปิ้ง ซ้ำอีกแล้ว อามีอานามานาเซมันซามาเซอาโบยอันนี้มีอานามานาเมนาโฟย ออกมาทีเดียวอันนี้หลายตัวด้วย แต่นี้มันแหกกฎวิสิกมันเป็นไปไม่ได้อะ เดี๋ยวดูตัวดาบ ดูสปาร์ตันก่อน เนี่ยสปาร์ตันกับดาบออกมาพร้อมกัน แต่ตัวดาบออกมาก่อน เนี่ยตัวดาบออกมา3ตัวพร้อมกัน อัดเตนะบุกก่อนไม่ได้เปรียบ บุกก่อนได้เปรียบครับแต่ตอนหลังไม่ได้เปรียบ เดี๋ยวมันก็จะเอาตัวดาบออกมาแห่ลำวง คลงคลงไม่ใช่เป็นลำโพงคลงคลงไม่ใช่เป็นลำโพง เนี่ยแทงกันสนุกเลยตอนแรกๆแทงกันสนุกเลยตอนหลังโอ้เต็มเลย เฮ้ไม่แคร์เฮ้บุกเลยโยโยเฮียอะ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  ว้า อูอุงอิงอีอ่างอุงอิงอีอ่าง เอือฟันแล้วตาย เรียนมาจากสำนักไหนเนี่ยฟันแล้วตาย ยะ อุ no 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 easy คือไอ้พวกนี้ผมผ่านหมดแล้วไงเดี๋ยวมันก็จะได้ skin พ่อมดมา แทงป้อมเลยครับ easy ปิ๊ง ขอบคุณมากครับวิว ไม่มีคนผมจะไม่รู้ ผมรู้แหละแต่ว่าผมไม่ค่อยใช้นะ ก็ขอเกมรถได้นะครับแล้วก็ขอ stick Man ได้ว่าจะให้ทำ challenge อะไรก็ขอมาได้ แล้วก็ Roblox ก็ขอมาได้แต่ไม่ค่อยมีคนขอเลย ขออนุญาตครับขอธนูด้วย เพราะด่านพ่อมดครับ นั่นแหละเดี๋ยวระยะใกล้ตายหมด damage ยิงไม่ใช่ย่อยอยู่ แต่จะเอาไปป่วนนะครับเอาธนูแค่4ตัวที่เหลือก็นักดาบมา กดติดตามด้วยครับผมให้ผมถึง 1,000 ล้าน sub นะครับให้เป็นมิสเตอร์บีทให้ได้ พิวดีพายมากกว่าไม่มิสเตอร์บีท ผมจะได้มีเงินออกไปช่วยคน เหมือนมิสเตอร์บีทไอดอลของผม ทำทำไม ผมจะตาย ตาย ผมแทงข้างหลังทีเดียวก็ตายแล้วนั่น ให้อัพที่ขุดไปก่อนไม่มีเงิน เดี๋ยวค่อยไปค่ายพวกนี้ ไออันนี้มันจะได้อันนี้ฟรี1อัน ธนู ต้องอันตีครับฟันปกโอ้โหเวียละพลาด ผมพลาดแล้วตายเลย ต้องให้ได้ธนู4ตัวตอนนี้มึงได้แค่2ตัวเสกไปปวด อุ๊ย ลืมสนิทเลย ว่ามันจะมีไอ้นี่ ดวงตาพ่อมด ปล่อยให้ธนูจากการไปตัวดาบค่อยบู๊ ป่าครับพ่อมดหลายตัว2ตัวเดี๋ยวมันก็ออกมาอีกไม่มีแค่นี้หรอก เล็งพ่อมดนะจ๊ะ มันกวนเพราะไอ้ลูกสมุนพ่อมดนี่แหละ นั่นน่ะไอ้ตัวข้างหน้ามันยิงไม่ได้แต่มันฮิวได้ ยิงมัน เฮ้ยผมยิงพ่อมดโดน ปิ้วโอ้ลูกน้องมาบัง ไป easy ตายหมดแล้วพ่อมดเหลือตัวนึง เนี่ยมันปล่อยปุ๊บโหเลือดเหลือครึ่งหลอดเลย เฮ้ easy แล้วสินะ เอามาเลย ดิดบอตาพอพอพอ ผมจะเลือก ผมจะเล่นด่านในพวกนี้ให้หมด มันมีไอ้แดงๆด้วยนะครับแต่ผมไม่อยากใช้ ไม่ได้งกนะแต่ผมไม่มีเงิน มีแหละไปซื้อ skin เก็บไปใช้ แกอัพไปมันก็ไม่มีประโยชน์หรอกว่าตั้ง10 กว่าตัว หยุดหิวได้แล้วมานี่ แย่ วันนี้ฉันเดินเข้าป่าเนี่ยมันได้อันนี้1 ที โอเคผมเล่นอีก2ด่าน ให้ดาวมันครบ อันนี้ยาก1 2อันต้องเสกลูกตัวธนู8ตัว โอ้มาถึงก็สปาร์ตันเลย อย่าบุก อาจจะประมาณ20 นาทีนะครับ2ด่านด่านสุดท้ายยาวมาก ไม่ใช่ด่านนี้1 2 2 3ตัวนี้ด่านไฟใช้ธนูแล้วติดพิษ อุ้ยเอาธนูจากไหนวะน่ะ ตายแล้ว จะตายครับตอนนี้จะตาย ของเท่าไหร่แล้วเนี่ย ที่ขุด2กลับ โอ้สปาร์ตันมา โอเคเอานักดาบไปสู้ เอานักดาบไปป่วนไม่ได้เอาไปสู้ ไปล่อนะครับไม่มาตีป้อมนะ ด่านนี้ไม่ค่อย work กับนักดาบ โอเคนักดาบมาแล้ว3ตัว ว่าผมต้องใช้นี่แหละ ที่ขุด งั้นเดี๋ยวป้อมระเบิด มีคิงมีคลาวนะครับที่มันเป็น ราชา ที่มันจะพ่นออกมาเป็นตาเลเซอร์ จะไปใช้มันผมสุ่มได้มาไม่ได้ซื้อ ส่วนใหญ่ของที่มันแพงๆผมจะสุ่มได้1 2 3 4 5 6 7 8โอเค นักธนู8ตัว ถ้าเกิดเสร็จแล้วผมบุกแล้ว เดี๋ยวเสกอีกตัวหนึ่งเผื่อไว้เพราะตัวนี้ผมจะเอาไปตาย ไปยิงธนูนะ อุ้ย มันบุกแล้ว มันติดไฟด้วยนะ บุกทำไมแกไม่มีของแล้วเว้ย มันมีบอส ท่านผู้ชมครับมันมีบอส เอาไปป่วน ตัวเลือดน้อยๆไปป่วน แล้วมันดูไงวะเนี่ย นี่ ฆ่าสปาร์ตัน อุ้ยธนูแม่นไปไหน อุ๊
Defend. Man the fort.
วิ่งวนๆก็ได้แล้ว เชื่อผมไหมวิ่งวนๆก็ได้แล้วอุ้ยพลาด โดนนักธนูสอย ยิงบอส ยิงบอสหยุดยิงยิงบอส บอสเลือดบอสตีผมบอสตีเข้าผมแค่7ว้าว ทำอะไรมันจะน้อยขนาดนี้ เฮ้ แต่พอมาจริงผมเคยแพ้ด่านนี้ด้วยนะบอสมาจากไหนไม่รู้อีก 5-6 ตัวเลย คลิปนี้คุณก็ต้องดูให้ถึง1,000นะครับเพราะตอนนั้น900กว่า คอยดูเดี๋ยวบอสมันก็ออกมาอีกเยอะเลย กลับละ บ๊ายบายกลับละ เดี๋ยวโอ้โห3ตัว บุกเลยดีกว่าเดี๋ยวมันเพิ่ม เอาตัวเลือดน้อยตัวเลือดตัวเลือดน้อยตายไปแล้ว เอาไปรอดนะครับตัวเลือดน้อย อย่าเอาไปตีธนู เฮ้ยตีกดอันตีไม่ทันตายก่อน เนี่ยเห็นไหมเลือดนักธนูจะลดนะครับ มันก็เลยแย่มาก เนี่ยนักธนูผมจะตายแล้วเนี่ยเห็นปะ มันติดพิษจากตอนที่เราโดนตี เห็นไหมค่อยๆล้มป่วยแล้วก็ตายไป เหลือบอสอีกหนึ่งตัว นักธนู นักธนูโดนพิษตาย ไอ้นี่ก็โดนพิษตาย กลับ ไปล่อครับไปเอาไปล่อ ในที่เรารู้ว่าตัวเองสู้ไม่ได้แล้วก็ต้องเอาไอ้พวกนี้ไปวิ่งวน วิ่งวนตรงกระเบน แต่ถ้าเกิดมีลูกธนูก็ยากหน่อย ยังจะบุกอีกเหรอมีบอสอีกเหรอ อ๋อมีลูกสมุนอีก โอ้ ดูนักดาบออกไปนักดาบออกไปลาดตระเวนแล้วก็ไปฆ่าพวกนี้หมดไป ทำอะไรเพื่อฉัน ประมาณน่าจะ20 กว่านาทีนะครับแบบจุกๆเลยเห็นตอนนั้นแบบ10 กว่านาทีคนดูเยอะแล้ว ปั้ม ผมเอ้า โดน ตัวตีจากข้างหลังตาย แกไม่มีของเลยสินะแล้วตอนนี้ฉันกำลังฆ่าพวกแกหมด มันเป็นสูตรที่แบบมันไม่ควรมีอยู่ในเกมอ่ะเอาจริงๆนะแต่เกมเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคือจะทำแบบนี้ เฮ้ชนะแล้ว ถ้าเกิดไม่มีธนูเราก็สู้ไม่ได้และถ้าเกิดนักดาบไม่ไปวิ่งบนเราก็สู้ไม่ได้เหมือนกัน โอเคเหลือดาวหนึ่ง อีพิก20 กว่านาที อันนี้คือเล่น speedrun นะครับ ขออนุญาตเสกตัวนี้หนึ่งตัวจะแพ้ ไม่ไหวนักดาบมันมีบอสออกมาอีก ถ้าเกิดวิ่งวนก็โดนไอ้พวกแม่มด สอยหลัง เดี๋ยวโดนเล่นงาน แปะแปะแปะอะไร
Attack!
ต้องไปฆ่าไอ้ตัวนี้ ดูดิ ก็คิดดูดิเขามีพ่อมดตอนเริ่มเกม ผมก็เลยต้องใช้อันนี้ตัวติดไฟ มันจะกระโดดมาหาผม ผมมีเกาะ แต่มันก็ลงไปคาน ไอตัวเนี้ยมันเป็นแบบนี้นะครับแต่พอสักพักมันก็จะไปขี่บอส
Defend.
เออไม่ตายอีก โอ้ยนี่ก็ตีแรง โอ้ยมันตรงช็อตแล้วแต่ว่าไอ้ผีพวกนี้มันไอ้นี่ผม โอ้ตายมันโดนตัวอะไร
Man the fort.
ไอ้อันนั้นคืออุปกรณ์ที่แพงที่สุด ของผมมันติดไฟนะครับต้องใช้เพราะนักธนูมันจะได้ตาย โอ้ my god หยุดเสกลูกน้องแล้วเล่นเอง อ๋อติดพิษแล้วมันบวก
Attack. Defend.
ธนูผมขอได้สัก8ตัว เดี๋ยวตุย ออกไปช่วยเขาสิ ยืนอะไรอยู่ในป้อม อย่าบุกไป บุกเลยไม่สน อยากให้เห็นบอสใหญ่อะ
Defend.
บอสใหญ่มาแล้วง่ายมาก สู้ไม่ยาก เอาตัวไปวิ่งวน อยู่ตรงป้อมนี่แหละ
Attack.
ให้สปาร์ตันตัวเดียวไปบู๊ ทุกตัวมันจะมาอยู่ที่ตัวนี้ แทงไป คือมันไม่เข้ามาในป้อมนะครับมันก็ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วมันก็จะเสกมอน ไอ้สปาร์ตันจะตาย ต้องเซฟตัวไว้เพราะผมจะเสกแค่รอบเดียว ตัวนี้ตัวตัน ตัวนี้ติดพิษอย่างร้ายแรง เป็นตัวนักดาบต้องออกไปบู๊ชีวิต ไม่ไหวแล้ว ที่เดิมสุดละเดี๋ยวไปซื้อใหม่แบบ ผมมี2,000เพชร เยอะไหมล่ะ เอาเผลอไปซื้ออีกอ่ะ อ๋อคือมันให้เรานี่ ไป ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายขับไล่ปีศาจ เอาตามหมดละ บุกเลย เอานักดาบออกแล้วเปลี่ยนมาเป็นนักธนู ดูดิมันมาเต็มเลย นึกว่า stream เกมอยู่ตอนนั้น <laughs> เล่นเกือบครบทุกด่านอะ ครบแล้วแหละแต่เป็นด่านพิเศษ โอ้ นั่นอะเห็นตัวอะไรข้างบนไหมเออไออันนั้นเลยไอตัวเดียวกันเลย แค่มันขี่ จุกตีข้างหลัง หยุดเสกลูกน้องแล้วมาตีเอง สปาร์ตันตายแล้ว ฮ่า นักดาบออกไปช่วยแล้ว บอสตายแล้วครับหลังจากที่สปาร์ตาได้คืน ได้ตายลงคือปาปุ๊บแล้วตายเลยอ่ะ ฉันน่ะเสียสละแห่งชาติ ชาติเลยฆ่าเลยฆ่าหมดเลย แต่ผมผ่านไปแล้วนะครับซึ่งไม่ค่อยซีเรียสมากมันได้ skin ดาบเนาะดาบที่ผมเคยใช้ที่มันเพิ่มเลือด เฮ้ยเสกแต่สปาร์ตันไม่ดีนะครับ เมื่อไหร่ป้อมจะแตกเนี่ยจะได้ไปนอน คุณเล่น โอเค stick war นะผมก็ ที่มันไม่มีโฆษณาเพราะผมซื้อโฆษณาเนาะ ก็ ดูคลิปนี้ให้จบและลืมบอก โอเคเนาะบ๊ายบาย อยากให้ทำ challenge แบบตัวใหญ่อย่างเดียวหรือว่าพ่อมดอย่างเดียวหรือว่าสปาร์ต้าอย่างเดียวหรือว่าธนูอย่างเดียวหรือว่าอันนี้อย่างเดียวไม่เอาที่ขุดอย่างเดียวเนาะมันสู้ได้แต่ damage มันน้อย ผมว่ามันแปลกๆแล้ว ตั้งแต่ตอนที่ผมซื้อไปผมเล่นครั้งหนึ่งแล้วผมได้7แล้วผมครั้งหนึ่งแล้วผมได้700เพชร แปลกๆแล้ว มันเบิ้ล2ให้ผมอะเนี่ยหรือคูณ22ดูเพชรผมดี2,700ละ แปลก โอเคเพื่อนเรียบร้อยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และติดตามช่องที่เพจนะครับโอเค bye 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 ดูคลิปผมด้วยล่ะโอ้โห25 นาทีพระเจ้า